ฝืนพันธุกรรมตัวดำนะครับทำแบบนี้นะครับเขาถามว่าทำยังไงดีเขาผิวคล้ำแต่กำเนิดเลยตั้งแต่เด็กๆเลยอ่ะเขาอยากผิวขาวแบบดาราคนนั้นได้ไหมผมบอกว่าทำไม่ได้ ผมบอกเขาไปตรงๆเลยว่าทำไม่ได้ เราไม่สามารถทำให้ผิวเราเนี่ยขาวขึ้นได้แบบที่คนอื่นที่เขาขาวแต่กำเนิดอะทำไม่ได้แต่เขาพบว่าเราสามารถขาวขึ้นได้ หนึ่งถึงสอง step วิธีการดูนะครับให้ดูผิวตรงหน้าอกกับผิวตรงกลางหลังนะครับผิวตรงหน้าอกกับกลางหลังเป็นผิวส่วนที่โดนแดดน้อยที่สุดถ้าเราไม่ได้เป็นคนแบบ ใส่เสื้อผ้าคอลึกนะครับหรือเปิดหลังเนี่ยผิวตรงหน้าอกกับกลางหลังเนี่ยจะเป็นผิวที่ส่วนที่ขาวที่สุดแล้วเราสามารถทำให้ผิวกายด้านนอกเนี่ยขาวได้เท่ากับผิวที่ขาวที่สุดในร่างกายเท่านั้นถ้าใช้วิธีตามธรรมชาตินะครับซึ่งผมจะมีสามเทคนิคนะครับข้อที่หนึ่งคือการหลบแดดก่อน การหลบแดดสำคัญมากกว่าการทาครีมกันแดดบางคนบอกว่าทาครีมกันแดดก็พอแล้วผมบอกว่าไม่พอนะครับเพราะจริงๆแล้วครีมกันแดดเนี่ยเขาพบว่ามันช่วยป้องกันแสง ยู วี บี ที่ทำให้ผิวคล้ำเนี่ยได้แค่ปริมาณหนึ่งเท่านั้นสิ่งที่สำคัญคือการหลบแดดและเขาบอกเลยว่าถ้าเรากางร่มแล้วร่มเป็นสีเข้มไม่ว่าจะมีแผ่นกัน ยู วี หรือไม่กันก็ตามร่มหญ้ายิ่งกว้างใหญ่นะครับขนาดไหนก็จะช่วยปกป้องแสงแดดได้นะครับถ้าเราโดนแสงแดดน้อยลงผิวเราก็จะเป็นสีขาวอมชมพูดังนั้นการพกร่มเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับข้อที่สองคือการทาครีมกันแดดทาครีมกันแดดเนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะเข้าใจผิดตลอดเลยว่าเวลาทาครีมกันแดดเนี่ยให้แต่งตัวเสร็จแล้วทาผมบอกไม่ใช่นะครับเป้าหมายของเราคือการที่เราขาวทั้งตัวถูกต้องไหมไม่มีแบบบางคนใส่แขนสั้นนึกภาพไหมตรงแขนสั้นตรงนี้ขาวแต่ตรงนี้ดำเราอยากจะทำให้สิ่งเหล่านี้หายไปเราต้องทาครีมกันแดดตั้งแต่หน้าจะหลดปลายเท้าก่อนแต่งตัวดังนั้นคีย์แพงคือการทาครีมกันแดดก่อนแต่งตัวองค์การอาหารและยาประเทศไทยเนี่ยเขากำหนดครีมกันแดดไว้ว่า เอส พี เอฟ สูงสุดที่ให้ผลิตตอนนี้คือ เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกถึงสี่บวกนะครับถ้าเป็นผิวหน้าคนไข้คลินิกผมผมจะแนะนำกันแดดผิวแห้งหรือกันแดดผิวมันขึ้นอยู่กับสภาพผิวหน้าเขาแต่ถ้าผิวกายนะครับผมจะแนะนำให้ใช้ครีมกันแดดที่ผสมไทเทเนียมด้วยเพราะไทเทเนียมเนี่ยจะช่วยปกป้องแสงแดดแล้วสะท้อนแสงแดดออกไปสำหรับใครก็ตามนะครับที่อยากได้ไทเทเนียมผสมกับ เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะครับกันแดดผิวหน้าจะชื่อว่ากันแดด Ultimate ส่วนกันแดดผิวกายจะชื่อว่า New Blink นะครับดังนั้นใครสนใจนะครับสามารถสอบถามทีมงานได้ว่ากันแดด Ultimate หรือกันแดด New Blink เนี่ยหน้าตาเป็นยังไงแล้วส่วนผสมเป็นยังไงนะครับสามารถสอบถามใน ไลน์ แอท dr.team หรือ Inbox ของ Facebook ก็ได้นะครับข้อที่สามคือการทานวิตามินผมเลือกเป็นข้อที่สามเพราะว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยช่วยกันแดดได้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นอย่างน้อยข้อที่สองช่วยได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผิวหน้านะครับแล้วก็ผิวกายประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกกันเห็นไหมครับจะได้เยอะมากขึ้นและเสร็จปุ๊บเนี่ยข้อสามเนี่ย กินหรือไม่กินก็ได้แต่คำแนะนำผมคือกินดีกว่าไม่กินเขาเรียกว่าวิตามินบำรุงผิวนะครับวิตามินบำรุงผิวก็จะมีวิตามินซี วิตามิน E กลูตาไทโอน สารสกัดจากเบอร์รี่ต่างๆ พวกนี้หรือแม้แต่สารสกัดจาก rosehip พวกนี้จะมีงานวิจัยว่าช่วยในการปกป้องสีผิว หรือทำให้สีผิวเนี่ยดูขาวกระจ่างใสเร็วขึ้น ดังนั้นใครก็ตามที่เป็นคนที่ชอบทานอาหารเสริมอยู่แล้ว ผมจะมีตัวหนึ่งที่ทานเป็นประจำชื่อว่ากลูตาไบโอคิวเทนส่วนใครก็ตามอยากดูส่วนผสมของกลูต้านะ สามารถพิมพ์คำว่ากลูต้าไบโอได้ แล้วก็สอบถามทีมงานใน LINE แอด Dr.team หรือ inbox ของ Facebook ได้ ส่วนใครก็ตามนะครับ ชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ ใน YouTube กดติดตามกดกระดิ่ง ใน TikTok ใน ไอ จี ใน Facebook นะครับ กด Follow แล้วกด See First ไว้ เวลาที่มีความรู้เจ๋งๆ แบบนี้นะครับ ทีมงานผมจะส่งตรงถึงมือถือทุกคนทุกวันแล้วเจอกันกับหมอทีมคลิปหน้าสวัสดีครับ